เซรั่มอิงล็อตขายดีจนขาดตลาดล่าสุดเจ้าของแบรนด์ปรับสูตรให้ปังกว่าเดิมคุณผู้ชมครับ จากกระแสครีมวิ้งไวท์ที่ดังมาก ๆ ใน TikTok หรือที่เขาเรียกกันว่าเซรั่มอิงล็อตอิงล็อตเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แล้วรีวิวใน TikTok เนี่ยเพียบคือทางแบรนด์เนี่ยเขามีการปรับสูตรพัฒนาสูตรให้มันปังขึ้นกว่าเดิม คืออย่างนี้เขามีการเอานวัตกรรม Japanese Beauty Berry ผลเบอร์รี่สีม่วงเข้มข้นมาทำเป็นเซรั่มแล้วก็ครีม แล้วเอกสิทธิ์เนี่ยเฉพาะวิงไว้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่แบบออกแดดบ่อยมีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำฝังลึก ต้องลองตัวนี้ครับ W Cream Intensive Balance ช่วยในการบำรุงเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ล้ำลึกจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นตอเลยตัวเนี้ยแล้วเอาจริง packaging นี่คือแบบ โอ้โห สวยมากจริงนะครับ มีความพรีเมียมมาก ๆ นะฮะ และยิ่งได้ใช้คู่กับ W Cream Soft Cream Improve Skin Barrier ครีมหน้าขาวที่มีเนื้อเบาบาง ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นของผิวทำให้ผิวกระจ่างใสใช้คู่กันนี่ถือว่า perfect เลยฮะ และก็อย่าลืมทาครีมกันแดด W Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกกันด้วยนะ มันก็จะช่วยป้องกันรังสี UVA UVB เท่านั้นยังไม่พอยังช่วยทำให้หน้าใส bright ขึ้นด้วยนะฮะ และตอนนี้มีโปรโมชั่น 3 ชิ้น 990 บาท คละได้ทั้งครีมได้ทั้งเซรั่มจากปกติเนี่ยกระปุกละ 390 แล้วที่สำคัญถ้าซื้อ 3 ชิ้นในราคา 990 เนี่ยแถมครีมกันแดดให้ด้วยนะฮะ โอ้โห คุ้มมากราคานี้วิงไวท์เซรั่มอิงล็อตจัดเต็มขนาดนี้แล้ว จะพลาดได้ยังไง เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับ สามารถสั่งที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ